โอ้จิ๊จิ๊ก๊กก๊กเนี่ัดจัดโอเคโอเคสแกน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 วิสแกนมีส no น o no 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 I'm not I'm n น t อ m not b r น t h e r don't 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 please why you k i l ครับผมสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆหรือว่าอยากดูสตรีมมิ่งรอบสดเนี่ยก็สามารถเข้าไปที่เว็บ Twitch แล้วก็พิมพ์คิวนี้จังนะครับแล้วก็อย่าลืมกดฟอลกันด้วยนะจ๊ะ เฟิร์สคลาสอันนี้สำหรับทุกคนนะครับเกมตู้เฟิร์สคลาสทับโปนะครับเป็นเกมที่มันมากๆชอบรู้สึกชอบฮัลโหลเบบีนรับซับรับบวันนี้มันกับพี่โอใช่ไหมฮัลโหลเฟ c a สค o u h ุ a r me? ยเอ่อทุเรศเอ่อมายบิทเดย์พีซิงก์กับซงวิดมีมายบิทเดย์หยาได้ละท่าด Yeah yeah you can you can sing a song for me ah da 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 da. right at. Da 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 da. oh nice nice I want to hug you you are the best friend forever oh เราแต่เริ่มเลยบอกเลยเกมคุณภาพ เป็นเกมที่เราก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแต่ว่าเราก็สามารถที่จะทําอะไรแม้แต่กระทั่งมีพอใครคนหนึ่งตายไปแล้วก็มาแหละไม่ต้องรู้จักกันไม่มีใครต้องรู้จักกันไม่เคยคนละประเทศคนละสัญชาติก็สามารถอยู่ด้วยกันได้ไอศีมันคนไอศีขาวมันคนเดิมเหรอพี่เขาใครไม่รู้ว่ามัน่หลุมหลุมี่แกเนี่ยมันพับปิกเทสแมนโสดบอกเลยเกมเนี่ยท่านและพี่คอยให้พี่เบอร์เดย์กันไปจบแล้ว Do you want to be with a snowman? Never. Ah, Elsa, please. Fuck your snowman. <laughs> no, no, fuck snowman. C and two dot in the middle and right side. Which is a line at the top. Line at the top. Right on the top. Uh, okay, go. <gasps> Woo, good drive. So, do you want to be with a snowman? Hey, Elsa. พีซเพย์วิดมี่โน้ลเอลซาโอลิชิตไฟไฟประกาศประกาศเอ่อซอมวันเอ้ยเอลซาเอลซาพีซฮิวมี่ฮิวมี่เอลซาเอลซาซอมวันโปรดโอเค Go อ oh, ๋ Sorry Sorry see. One more One more One more เบ็ดเบ็ดเบ One Two Three Go Oh Nice Nice วู oh, ้ฮู้วู้ฮู้ต้องหาอะไรอยู่เนี่ยเอ่อ Okay Red Card o e Stop pushing me, you little bitch! <laughs> okay, we need to grow up. Get me. You, you, you love me? <laughs> uh, no, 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 no! Don't, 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 don't. What are you doing, huh? Why? Why you kill me? Okay, okay, scan, scan, scan. Scan me, scan me. Get me out of here. No fucking keycards. Hey, do, do. Sasu, Sasuke, Sasuke, right? Sasuke, Rose. You, you love me? Do no, yeah, no, you marry me? Do you marry me? Please. Eh? marry me, please. <laughs> <Yes>. <laughs> please. My <laughs> niece. <laughs> แไม่ช่วยไม่เอาเล่นแต่อะไรก็ไม่รู้อะเอาไฟดักบุกดักบุกดักอ๋อมีคนได้มีคนได้ holy shit no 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 มกคนได้มีคนได้ holy โอเคโอเค ตายกันหมดละแม่งแม่งไม่มีใครทำอะไรทั้งนั้นอะแม่งมีแต่แบบมึงจะคุยอย่างเดียวเลยออ d กายกูชอบเอ่อไอิ n t ง h i i c a n a m i c y n ม i ก what w h t why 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 you wore e Saskate rose b u s e Um, I'm not sure. I'm skip vote. Sorry, I'm not sure. I am skip sorry i am not sure i can not put it. Yes, yes, yes. Bye, can you hear me now? Sorry, my friend. Bye, hallelujah. This game is like What? What happened? Holy shit! That's so. Why you do that, huh? Oh my god! That place. We will miss you. <laughs> <laughs> Why can't the fuck grab his balls? <laughs> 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 that <I think laughs> my fucking boobs are on me. What the fuck?

โอเคเกตบุกัดบุกัดเฮียบุกัดเฮียเอ้ยหมดแล้วมันทำไมสิ่งอะไร นายกำลังจะพยายามทำอะไรน่ะหายไปแล้วเฮ้ย holy shit what are you doing yeah yeah I follow you because you are you like a p e r s o n o i just watch you ให้ล hey, no, okay, mm ุงนะว่าแกนัมเป็นคนร้ายกลายเป็นไปฟอมแม่งแม่งโกรธอีกนี่ตัวไฟกอแวว่าอิ is the ชาเลมชาเลมวอชาเลมพี่อ่ะโอ้ี่นแโอเค ต้องวันเด็ดใช่ไหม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 ใช why you kill me i am mean, just innocent no then